สวัสดีครับนี่ก็เป็น Mazda3 นะครับ ตัว ล่าสุดนะครับ ก็เป็นป้ายแดงครับวันนี้ก็ติดตั้งตัว 70 มีครับให้ลูกค้านะครับ มีลูกค้าก็ <coughs> เอากล้องมาเองนะครับ ก็รับติดตั้งให้ตัว 70 มีตัวนี้ 500X นะครับ จะเป็น หน้า 2K หลัง ตัว 1080 นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ คุณภาพของตัวกล้องนะครับ ภาพก็ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ครับก็ติดให้นะครับ ก็สาย ปกติที่จุดบุหรี่ของเขาจะอยู่ใกล้กลางครับ สายจะต้องใช้ยาวหน่อยนี้สายไม่ถึงนะครับ ก็เลยเลื่อนนะครับ มาใช้เป็นตัว USB ด้านหน้ารถนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนี้รถเป็นรถใหม่เราก็ไม่อยาก ตัดต่อสายนะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้เดินสายให้ครบหมดนะครับ สวยงามครับ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็เชื่อมต่อ ตัวแอปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวด้านหลังนะครับ มาสด้าก็ทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับสไตล์มาสด้านะครับ ด้านหลังก็ติดให้ที่ ประตูท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เดินเข้าท่อเข้าจุดเข้าสายก็เหมือนมาจากโรงงานทุกอย่างนะครับ เก็บให้หมดนะครับ ทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็ ติดปกตินะครับ ไม่มีบุบสลายใดๆนะครับ ก็สวยงามเข้ารูปนะครับ สนใจไงก็ลองโทรมาครับทักมาครับ กล้องหน้าหลังก็จะติดแรงหน่อยครับผมจะติดอยู่ 800 บาทนะครับ สนใจไงก็ลองทักมานะครับ ก็ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็ติดให้เรียบร้อยเดินสายเดินอะไรเก็บให้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ